Yasothon เมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวาน มอนควานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ จังหวัดยโสธรได้รับการยกฐานะเป็นจังหวัดที่ 71 ของประเทศ เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2515 แบ่งการปกครองเป็น 9 อำเภอ 85 ตำบล 885 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 539,815 คน สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร เริ่มเปิดทำการเมื่อปีพุทธศักราช 2521 มีเนื้อที่จำนวน 50 ไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองคู อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร มีอัตรากำลังจำนวน 114 คน ข้อมูลด้านการเกษตร จังหวัดยโสธร มีครัวเรือนเกษตรกรจำนวน 98,082 ครัวเรือน พื้นที่ทำการเกษตร 1,649,544 ไร่ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ข้าวหอมมะลิ มันสำปะหลัง ยางพารา อ้อยโรงงาน หอมแดง ถั่วลิสง และแตงโม ภายใต้แผนพัฒนาจังหวัดยโสธร มีการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และเป้าหมายการพัฒนาตามวิสัยทัศน์ ยโสธรเมืองเกษตรอินทรีย์ เมืองแห่งวิถีอีสาน โดยการบูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วน ทางภาครัฐและเอกชน ในรูปแบบกรมยโสธร เพื่อขับเคลื่อนการทำเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร ทั้งพืชอาหาร ปศุสัตว์ และประมง เช่น การผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ซึ่งเป็นสินค้าเด่นที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน Organic Thailand และมาตรฐานสากล ปัจจุบันจังหวัดยโสธรมีพื้นที่ทำการเกษตรอินทรีย์ 560,000 ไร่เศษ คิดเป็นร้อยละ 34 ของพื้นที่การเกษตรทั้งหมด สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร ภายใต้นโยบาย ตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ของรัฐบาล นโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนโยบายกรมส่งเสริมการเกษตรดังนี้ ส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ จังหวัดยโสธรมีจำนวน 109 แปลง ที่ครอบคลุมทั้งข้าว พืชอาหาร ปศุสัตว์ และประมง พัฒนาศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร จำนวน 9 ศูนย์ มีการดำเนินการและปรับปรุงศูนย์ให้มีความพร้อมในการถ่ายทอดความรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีศูนย์เครือข่ายจำนวน 154 ศูนย์ พัฒนา Smart Farmer และ Young Smart Farmer ในการพัฒนาอาชีพ และพัฒนาสู่การเป็นผู้ประกอบการเกษตรรุ่นใหม่ เพื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนาทางด้านพืช ปศุสัตว์ และประมง ปัจจุบันมี Smart Farmer จำนวน 180 คน Smart Farmer ต้นแบบจำนวน 9 คน Young Smart Farmer ที่ผ่านการประเมินคุณสมบัติจำนวน 279 คน Young Smart Farmer ต้นแบบจำนวน 14 คน พัฒนาศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่จำนวน 10 ศูนย์ และมีอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หมู่บ้านละ 1 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 885 คน ส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร พัฒนาศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนองค์ความรู้ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้อง ควบคู่กับการส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองจำนวน 9 ศูนย์ และศูนย์เครือข่ายจำนวน 33 ศูนย์ และพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เพื่อแก้ปัญหาของเกษตรกรและชุมชน จากภัยศัตรูพืช ที่ทำให้เกิดปัญหาทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมจำนวน 9 ศูนย์ และศูนย์เครือข่ายจำนวน 63 ศูนย์ จากการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธรที่ผ่านมา ส่งผลให้จังหวัดยโสธรได้รับรางวัลการประกวดผลงานส่งเสริมการเกษตรในปีงบประมาณ 2567 ดังนี้ 1. รางวัลชนะเลิศการประกวดเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพทำไร่ระดับเขต 2. รางวัลชนะเลิศการประกวดสถาบันเกษตรกรดีเด่น สาขากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นระดับเขต และ 3. รางวัลชนะเลิศการประกวดสถาบันเกษตรกรดีเด่น สาขากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นระดับเขต จะเห็นได้ว่าจังหวัดยโสธรได้นำนโยบายจากรัฐบาล กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อขับเคลื่อนสู่เป้าหมาย ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ส่งผลให้เกษตรกรเกิดการรวมกลุ่มที่เข้มแข็ง มีการพัฒนาสินค้าเกษตร และพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ตามความต้องการของตลาดและผู้บริโภค เพื่อเพิ่มมูลค่าที่สูงขึ้น ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และส่งผลต่อ GDP ของจังหวัดที่เพิ่มขึ้น ทำให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป